คือไม่เหมือนเป็นของทำเนื้อ
โดดโดด
โดด
เหินขึ้นไปเลยพี่กัส
เค
เอ้ย
เยี่ยมไหม
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไอ้เต้า
เป็นเยี่ยแหละ
โอ
ไอ้จิกกี้
้เละหมดแล้ว
ไอ้จิกกี้อยู่หันหลักเลย
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook Ploy MIni gamer ทุกวันเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ เช้าเองก็ตกใจ
ตีห้าไปถึงก็ชวนคิดทบทวนและเรื่องฝันนี่คนละเพลง
หาผู้ชายออก
เป็นเพลงเดียวกันแต่คนละท่อน
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกา
เป็นสาวเป็นนายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
หาผู้ชายสักคนก็ดี
ไม่มีใครสนใจกูเลยนะทุกคนสนใจแต่ร้องเพลงกันอยู่นะไปเร็วลุย
อู้ อุ้ยเสียงเตียง
ตัวนี้แหละพี่
ฆ่าเองฆ่าเองฆ่าเองหูมินิเกมเมอร์เองครับหูหูไอ้ว้า
ไม่กล้าพีอ่ะ
โอเคเคลียร์
เด็กๆไปน้อง
มีเหรอ
ไอ้เต้า
นี่มีวันวันนี้มันมีแต่เช้า โอ้
กิน
บ้า
ไอไป
กินกาแฟ
เฮ้ยเองลองไปกินเนี่ยฟูจิฝาขาวอ่ะไอ้เหี้ย
นั่งดูหนัง แล้วพาไม่
ดีจัด
ของ
อร่อยฟูกิฝาเขียว
อยากกิน
จริงเหรอ
อร่อยกว่า
ทาโกยากิ
ใช่ฝาเขียวอร่อยกว่าพี่ก็ชอบฝาเขียว
ใช่ใช่ใช่หนูก็ชอบฝาเขียว
มันหวานนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่หวานมันหวานนิดหน่อยเอง
เองเองก็ลองเองก็ลองไปให้ไอ้เต้าเองกินเด็เดี๋ยวเองก็รู้
Yeah, boy.
ไอ้ตา
เออใช
ไอ้เต้าขี้งอน
่
ไอ้สัส
เออ
ขี้งอนขี้น้อยใจ
<laughs> งั้นลงง้อหน่อยละกัน
ไม่เล่นแล้ว
เออ
โอเคโอเคพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่พี่ขอโทษแล้วกัน
ขี้งอนขี้น้อยใจ
ขี้งอนขี้น้อยใจ
พี่ขอโทษเฮ้ย ตาโลกอ่ะเฮ้ย
วิ่งไปเลยนะวิ่งเขาวงไปเลยไปแล้ว
ไอ้เต้ามัน
อย่าอย่าอย่าหงุดหงิดส
มันน่ารักหรอิคะ
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้เต้า
เอออย่าหงุดหงิดส
เนี่ย
เร็วเร็ว
ชอบขี้งอนิขี้น้อยใจก็อย่างนี้แหละ
เออ
อันตราย
อ่ะพี่แฟรงค์ยิง flare
สุดยอดเลย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอา
อ๋อคือจะ
ใช่
อ๋อได้
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาไปเอา flare ก่อน
เอาพี่
เอ้ยกดกดไม่ติดอ๋อนั่นแหละ
เออปะ
สามเหลี่ยมเปล่า
เดี๋ยวเราค่อยโอ้ยิง ไอ้เต้าไอ้เต้าความรั
ตายเถอะ
เออ
กไอ้เต้า
งอนขี้น้อยใจ
เอออย่าแซวน้องแบบนั้น
ไอ้โฟก
ขี้งอนขี้น้อยใ
ไอ้โฟก
โอ้โอ้โอ้ขอโทษครับ
จ
เจเจอย่าอย่า
ขอโทษครับ
จอร์ดจอร์ดโอเคสุดยอดเลยจอร์ด อยู่ข้างในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
พี่เน็ตพี่กำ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 เน็ต
โอเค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 
พี่ไปอีกลูกแล้วกัน
นอนนอนอยู่ห้องเล็กด้านในอ่ะเนี่ยห้องเล็กด้านใน
เฮ้ยโดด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 
โดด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 
ตัวเดียว
เขาเรียกว่าลุมถึงลุมถึงขี้งอนขี้น้อยใจ
ปะ
ขี้งอนขี้น้อยใจ
เคเคเคแต่ไม่หยุดเลย
นั่นน่ะสิ
เคเค
เห็นปะยืนอยู่ทางขวาตรงกำแพง
เห็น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 
เหินขึ้นมาเลยพี่กั๊ก
เค ไอ้ขับ buggy หนี
ไม่ทันแล้วล่ะ
เฮ้ย
ขับ buggy ลงไปเลยละกันเคไม
เอ้ย
เคไม เคไมเคไม
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
อ้าว
ข้ามกิน
โดดลงไปข้างล่างเลยพี่
ทำจริง
ข้ามกินแปลว่าอะไรแปลว่า
ฟักทองฟักทอง
ไอ้เต้าขี้งอนไอ้เต้าความรัก
มาแล้ว
ไอ้เต้าขี้น้อยใจ เต้า
ก้าวมันไม่กล้าคุยกับเราแล้วว่ะ
ไอ้เต้ามันไอ้เต้ามันไม่หือดีแล้วอ่ะ
ต้าแก
มันไม่มีปากไม่มีเสียงแล้วอ่ะไอ้เต้าขี้งอนขี้น้อยใจ
ต้าแก
ไอ้เต้าความรัก
ขยี้หรือเปล่านะอันนี้เขาเรียกขยี้หรือเปล่า
เย่ทันใส พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
ไอ้เต้า
ขยี้แหลก
โอ้เละหมดแล้ว
ไอ้จิกกิ๊ก ไอ้จิกกิ๊กอยู่หันหลักเลย
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลกคอยดู
กูกูอย่าพลาดนะจริงๆชีวิตเนี้ยโดนมันโดนมันรุมสกรรมแน่นอนไอ้เต้า
ไม่เลย
พี่มาให้อภัยแล้ว
ไอ้เต้าเครียดไอ้เต้าไม่ได้พูด โอ้ยชิบหายแล้วพี่แฟง
เอ้ยผมเปล่านะ
เออพี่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 ไม่ได้เกี่ยวนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาโอเค
นี่ไงมาแล้ว
นะโม
ไม่บักแหละ
ไอ้เต้าเสียงเอวาออกเสียงเอวาออกออก
ไม่บัก
เอ้ยดูอารมณ์ดีมาเลยอ่ะ
เนอะธรรมดาพับจอไปตอบไลน์ก็อารมณ์ดีอย่างนี้เลย
ไอ้เต้าเปลี่ยนเรื่อง หายงอน หายงอนหายน้อยใจ
เออ
หายงอนหายน้อยใจ ธรรมดาไอ้เต้าก็ขี้งอนขี้น้อยใจ
อ้วนรถข้างหน้าอ้วน
เอามันดิ
อารมณ์ดีมาเลย
อ้วนเจ็บมากเจ็บมาก โอ้โหอ้วน
พี่ข้างหน้าเรา
อ้วนอ้วนอย่าวัดสุดเออให้ให้เพื่อนช่วยได้ระวังโดนเน็ต ระวังโดนเน็ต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 
เน็ตมาเน็ตมาเน็ตมา หนู
เอ้า
หนูวิ่งหนีแล้วหนูวิ่งหนีแล้ว
ไม่ทันอ่ะ
กูไอช็อตเน็ตอะหนูวิ่งหนีแล้วไม่ไม่ทัน
มีรถมาตรงนู้นเราสุดดิเราสุดขีดแล้วล่ะมีรถมาตรงนู้นอ่ะ
โอ้โห ลูกพลอยวาย โอเคโอเคพลอยวายไอ้แก๊กไอ้แก๊กไอ้แก๊กปา
แกมีเน็ตเปล่า
smoke ลูกนึงปิดก่อนปิดก่อนมีรถมา
แก
โอ้ย
อุ้ย
โอ้คมนังว่าเอ้ย smoke bug ปะเนี่ย
แล้วเราอยู่ในวงด้วยประเด็นน่ะ
แล้วมันต้องดันหาเราด้วยประเด็นอะอุ้ยข้า warp มาเลยที่ข้าช่วยพี่แฟงเมื่อกี้ไม่ได้ว่าข้า warp แน่ๆโอ้โหน้องซูฟิลด้วย
ไอ้เหี้ยรถมาไงวะ
น้องฟง เราจะออกกันตรงนี้ยังไงล่ะอื้อข้าไปแล้วนะ
เองเองไปก่อนเอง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 มีสโม
ไม่ไปดิ
เอ้าไอ้เหี้ยทิ้งกูเลย
กูไม่ได้จะทิ้งว้ายกูค้างกูค้าง
น็อกน็อกเพื่อนมันมาพี่ระวัง น็อกอีก
แถวโซนมาร์กอาจจะได้ยิงฟรีนะ
เฮ้ยทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาฮัลโหล
เนินหน้าเห็นปะเขาวิ่งอยู่วิ่งอยู่ฝั่ง
พี่หนู warp หนู warp จัดเลยหนู warp แบบเล่นไม่ได้เลย เจ็บมากห้องน้ำนี่เจ็บมากห้องน้ำนี่เจ็บมากตายตายตายไอ้
เอารถไป Marked a location.
เรา
เลือดกู
สวย
กู warp
เอาคันนั้นไปเอาคันนั้นไป เองไปคันนั้นเลยคันนี้มันเน่าแล้ว
มันอยู่ปั๊มใช่ไหมพี่มันอยู่ปั๊มใช่ไหม
นี่นี่นี่ฟาร์มฟาร์มมันตายแล้วหน่องมันตายแล้วพี่ขอจ้วงของน้อยขอของน้อย
โอเค
พี่เติมน้ำมันให้
Surprise, motherfucker.
โอ้โหไอโฟน
เฮ้ยโอ้
คนเลยเหรอ
น้องหนึ่งพี่
โอ้ไม่มี
ตายหมด
เฉย
ไอโฟกูนึกว่ากูจะตายแล้วกูกูยิงมันเจ็บมาก
ผมผมไม่รู้
ไอไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไข้มันเจ็บมากไอตัวเนี้ยเนี่ย
โอ้โหแล้วแบบแล้วเหินมาเจอพอดี
เอดับเบิลยู
เออดีมากคูณแปด เอ้ยเราต้องข้าม
หนึ่งก็ขี้งอนขี้น้อยใจ
เราต้องข้ามถนนนะไอ้ขี้งอนขึ้นหน่อยใจไอ้เต้า
พาไปตายแม่งเลยแม่งตายทั้งคันนี่แหละ
ไอ้เต้าอย่าโยนเกมนะไอ้เต้าไอ้ตาไอ้
ตายทั้งคันนี่แหละกูชนด้วยแหละ เออพี่
เต้า เอามอไซค์ไอ้มองผิด ไอ้เต้าขอโทษมองผิดนะ เฮ้ยค่ะ
ขนาดนั้น
เฮ้ยมี
คนคนคน
เลย
รถข้างหลังมีรถข้างหลัง
คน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 ไอ้เต้าคนไอ้เต้าคนขับไปขับ
ข้างหลังขวา
เออชน
ไป
เฮ้ยพี่พี่ตรงไปหามันเลยนะเนี่ยเอาเลย
เลย เออชนเลยชนเลย
คือ
นี่ไง
คือกูจะแบบว่าตั้งใจยิงมากอ่ะเพราะว่ากูไม่กล้าเข้าใกล้รถอ่ะเดี๋ยวกูโดนระเบิดอีกแม่ง
อย่าให้โหด บอกแล้วอย่าให้โหด เร็วกำลังโมโหเร็วขึ้น
อืม โมโหอะไรเหรอ
นี่แหละคนบังคับ
อย่าขี้งอนอย่าขี้น้อยใจเข้าใจไหมขี้เกียจทำกับข้าวง้อ จำเลยอย่าแย้งหากยัง
อ๋อ พูดไม่ออก
ปก
ไม่มีอะไรจะกล่าว
ปกติเป็นฝ่ายแซวไงพี่
จำเลยอย่าแย้งหากยังไม่มีอะไรจะกล่าว เคยฟังเปล่าเคยฟังเปล่าจำเลยรักอะเคยฟังเปล่า ถึงเธอนั้นเห็นจะเป็นคนอื่นไกลเชื่อได้ว่าแต่น้องก็จะมือ
เออข้างหน้ามี airdrop ด้วย
หนึ่งถ้านางงอนถ้าจะทำกับข้าวอ๋อเยอะเยอะไอ้ฟุกเยอะ ฟุกตรงนี้เต็มเลย
น็อก
เดี๋ยวกำลังตาม
ตรงนี้เต็มเลย
ใช่ใช่พี่ตรงนั้นแหละ
ข้าต้องเก็บร่างก่อนเดี๋ยวหลังแหก
น็อกอีก น็อกอีก เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
น้องหนึ่ง
อ่ะหมดเหรอเฮ้ยมันโดนมันโดนตี้นู้นยิงหมด
โหบักเนิน
หรือเปล่า
น็อกหนึ่งเจ็บมากหนึ่ง
เหลือเหลือตรงตรงที่ mark อะตรงที่ที่ mark เมื่อกี้เนี่ยมันหน้าคน
นี่นี่ตรงนี้หน้าผมหน้าผม
เออเออเออ เจ็บอยู่ พี่มันจุย เฮียแต่วงเจ็บนะ
ใครชิดหลังกู โอ้โหมึงช่วยกูก่อนหลังกูมีกูโดนซ้ายขวา
อ้าวงเจ็บ วงเจ็บ พี่กากลาก่อย
ไม่ บ้านนะพี่ยิงไปสองไม่ใช่ตีไหนวะไม่รู้มันขาด
นี่แหละไอ้ตี้นี้แหละตัวเดียว
พวกมึงปิดไมค์กูเหรอไม่มีใครฟังกูพูดเลย
แล้วเขาก็เคลียร์ตรงหน้าตัวนี้เพิ่ง
โอเค
โอ้โห
จะเสร็จนี่
กูคิวไปโหลนึงแล้วเนี่ย
อ่าก็ยิงไปดิ
ข้างล่าง ในนี้เลยในนี้เลยพี่
Marked a location.
กระทะกระทะกระทะ หนึ่ง จากเลยได้ ไม่มีอะไรจะกล่าวหนึ่งโหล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 หนึ่ง
ที่แหละ
We're the best.
โหลหนึ่งโหลหนึ่งโหลหนึ่งโหลหน่อยนะครับผมไม่คิวไปโหลหนึ่งเลยครับ ไอ้เต้าขี้งอนไอ้เต้าขี้งอน
โอ้โห ขาลาดปะเนี่ย
ไอ้เต้าความรักไอ้เต้าความรักโอ้ยพลังพลังไอ้เต้าความรักเลยนะเนี่ยสิบสองคิว
โอ้
เอ็ม วี พี เนี้ย